อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อสักครู่ ว่าเราไม่ใช่คนที่เข้มแข็งอะไรเลย เราเป็นแค่บุคคลธรรมดาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เรา มีความรู้สึก ร้องไห้เสียใจและเข้มแข็งเป็นแค่นั้นนะครับ สิ่งที่ผมกำลังร้องอยู่ ทุกๆบทเพลง ทุกๆวันทุกๆเวลา แม้กระทั่งตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่ตรงที่แห่งนี้ ผมบอกเอาไว้เสมอว่ามันไม่ใช่ความฝันของพวกเรา phumin ทั้งหมดนะครับ มันคือความฝันของน้องสาวผม แต่เขาได้จากโลกใบนี้ไปแล้วนะครับ เขาจากไปเมื่อประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก่อน ผมเลยเขียนบทเพลงนี้ให้เขา ผมไม่อยากให้มันเศร้านะครับ แต่ ผม เขียนในความรู้สึกที่ ที่มันเป็นมันเป็นความยินดีมากกว่านะครับ เรามีความ เรามีน้ำตาอยู่สองครั้ง คือครั้งแรกเราร้องไห้เสียใจ ที่เราจากกันโดยไม่ได้เอ่ยคำลากันนะครับ แต่น้ำตาอีกครั้งหนึ่งที่เราร้องไห้ คือเราร้องไห้ด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ ที่อย่างน้อยๆเรายังรักกันจนวันสุดท้ายมาเยือน เท่ากับว่าเมื่อผมรักเขาไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้ว ไม่ว่าเขาจะอยู่แห่งใด เขาจะยังเป็นความรักของผมเสมอ เราไม่มีอะไรติดค้างกับโลกใบนี้ตั้งแต่ที่เจอกันแล้วครับ เขาได้จากไปพร้อม กับสิ่งที่เขารักในขณะที่เขาเดินทางไกลนะครับ เขาจากไปในขณะที่เขาเดินทางไปแคมป์ บทเพลงของผมยัง เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนใจอยู่เสมอ ว่าผมมาที่นี่ได้ทุกวันนี้ก็ก็เพราะการที่มีเขาอยู่ข้างๆเสมอมา เขาเป็นส่วนหนึ่งเสมอมา ผมขออนุญาตมอบบทเพลงนี้ให้ทุกๆคนรักของเราผู้ที่ห่างไกลกับเราไม่ว่าจะจากกันด้วยความเป็นจากกันด้วยการจากตาย เราจะจากกันโดยทั้งที่ยังรักหรือจากกันโดยที่เราไม่ได้เอ่ยคำลาต่อกันด้วยซ้ำนะครับ เมื่อที่เรารักใครสักคนจนสุดหัวใจแล้ว ผมไม่มีอะไรติดค้างอีกแล้วครับ ยินดีที่ได้พบ กัน ยินดีที่ได้รัก ยินดีที่วันนี้ เรานั้นได้จากกันไปทั้งที่รักเรา ไม่เลือนหายถึงแม้ต่อจากนี้ ไม่มีเราไปด้วยกัน แต่ฉันยังสุขใจ ที่ในหนึ่งครั้ง เราได้เดินทางเคียงข้างกันมาแสนไกล เธอรู้ไหม ที่ฉันเสียน้ำตา ให้การจากลาของเราวันนี้ก็เพราะยินดีที่แม้ตัวเราจะห่างไกลแต่รักของเรา ก็ยังคงไม่เปลี่ยน จนวินาทีสุดท้ายมาเยือนความรักยังเป็นเหมือนแสงดวงเดือนในคืนเงาตั้งแต่ที่ได้พบ กันตั้งแต่ที่ได้รัก หัวใจของฉัน ไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจมลง ดีใจที่ได้รัก ดีใจที่ได้พบกัน ขอให้น้ำตาเป็นเครื่องยืนยันว่าฉันตื่นตันที่ได้รักจนวันสุดท้าย ไม่ว่าเขาจะอยู่แห่งใดในตอนนี้นั้นเรายังรักและคิดถึงเขาเสมอนะครับไม่ต่างอะไรกับคนทุกคนนะครับที่ครั้งหนึ่งเราเคยสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักของเราไปนะ ที่ผมเขียนเพลงนี้มาให้มัน ดูไม่เศร้าก็เพราะว่าผมคิดว่าเขาก็คงไม่อยากเห็นเราในสภาพที่อ่อนแอคนอยู่ก็จะต้องอยู่ต่อไปนะครับคนที่จากไปเขาจะอยู่ในความทรงจำของเราเสมอครับ ตั้งแต่ที่ได้พบ กันตั้งแต่ที่ได้รัก หัวใจของฉัน ไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจมลงดีใจที่ได้รัก ดีใจที่ได้พบกันขอให้น้ำตาเป็นเครื่องยืนยันว่าฉันตื่นตันที่ได้รักจนวันสุดท้ายเวลาแห่งรอยยิ้ม แสนสั้น เวลาความสุขนั้น ถึงแม้ผ่านไปแล้วแต่นับว่าหนึ่งครั้งคือช่วงเวลาที่น่าจดจำตลอดไป ฉันยินดี ที่ยังมีหัวใจ ยังร้องไห้ ยังสุขใจ ปะปนกันไปไม่ถึงกับเศร้าหรือสุขเกิน ที่ฉันเสียใจ คือที่ตัวเธอต้องไป แต่ที่สุขใจคืออย่างน้อยๆความรักของเราที่มีให้กันไม่เลือนหายดีใจที่ได้พบ ตั้งแต่ที่ได้รัก หัวใจพี่นั้น ไม่มีติดค้างสิ่งไหนทุกอย่างล้วนแล้วงดงามเมื่อจบลงไม่จากกันวันนี้ ไปก็จากกันพรุ่งนี้ แค่เราจะมี เรื่องราวที่ดีวันคืนที่ดีกันได้เท่าไหร่ให้นึกถึง และฉันจะขอ เก็บรักของเราไว้นั้นข้างบนขอบฟ้าข้างเคียงดวงจันทร์และฉันจะมองเธอทุกๆยาม พี่จะขอ เก็บรักของเธอไว้นั้นข้างบนขอบฟ้าข้างเคียงดวงจันทร์และฉันจะมองเธอทุกทุกยามรัตติกาล ขอบคุณครับ